บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์ สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวัน นะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวัน ผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่ สิบสอง เดือนมีนาคม ในหัวข้อเรื่อง ความกล้าหาญในพระคริสต์ และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม เอสเธอร์ บทที่สี่ ข้อที่สิบถึงข้อสิบเจ็ดนะครับ พระธรรมเอสเธอร์ บทที่สี่ ข้อที่สิบถึงข้อสิบเจ็ดก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า แล้วพระนางเอสเธอร์ก็บอกฮาทากให้ส่งข่าวไปให้โมรเดคัยว่า ข้าราชการของพระราชาทั้งสิ้น และประชาชนในบรรดามณฑลของพระราชา ทราบอยู่ว่า ถ้าชายหรือหญิงคนใดเข้าเฝ้าพระราชาภายในพระลานชั้นใน โดยมิได้ส่งเรียกก็มีกฎหมายอยู่ข้อเดียวเหมือนกันหมด ให้ลงโทษถึงตาย เว้นเสียแต่ผู้ซึ่งพระราชายื่นพระคทาสุวรรณออกรับคนนั้น จึงจะมีชีวิตอยู่ได้ ส่วนฉันพระราชาก็มิได้ตรัสเรียกให้เข้าเฝ้ามาสามสิบวันแล้ว เขาทั้งหลายก็มาบอกโมรเดคัยถึงสิ่งที่พระนางเอสเธอร์ตรัสนั้น โมรเดคัยจึงบอกเขาให้กลับไปทูลต่อพระนางเอสเธอร์ว่า อย่าคิดว่าเธออยู่ในราชสำนักจะรอดพ้นได้ดีกว่าพวกยิวอื่นๆ เพราะถ้าเธอเงียบอยู่ในเวลานี้ ความช่วยเหลือและการช่วยกู้จะมาถึงพวกยิวจากที่อื่น แต่เธอและครัวเรือนบิดาของเธอจะพินาศ ที่จริงเธอมารับตำแหน่งราชินีก็เพื่อยามวิกฤตเช่นนี้ก็เป็นได้นะ ใครจะรู้ แล้วเอสเธอร์ตรัสบอกเขาให้ไปบอกโมรเดคัยว่า ไปเถิด ให้รวบรวมพวกยิวทั้งสิ้น ที่หาพบในสุสา และถืออดอาหารเพื่อฉัน อย่ารับประทาน อย่าดื่มสามวัน กลางคืนหรือกลางวัน ฉันและสาวใช้ของฉันจะอดอาหารอย่างท่านด้วย แล้วฉันจะเข้าเฝ้าพระราชาแม้ว่าเป็นการฝ่าฝืนกฎหมาย ถ้าฉันพินาศ ฉันก็พินาศ โมรเดคัยก็ไปกระทำทุกอย่างตามที่พระนางเอสเธอร์รับสั่งแก่ท่าน คุณผู้ฟังครับ พระธรรมเอสราและพระธรรมเนหมีเป็นบันทึกเรื่องราวของชาวยิวกลุ่มเล็กๆที่เหลือรอดซึ่งได้กลับไปยังแคว้นยูเดียภายหลังจากการตกเป็นเชลยของพวกบาบิโลน ส่วนพระธรรมเอสเธอร์เป็นเรื่องราวที่บันทึกเหตุการณ์ของชาวยิวที่เลือกอยู่ต่อในบาบิโลน เรื่องราวนี้เกิดขึ้นในสุสา ซึ่งเป็นประเทศอิหร่านในปัจจุบัน ในรัชสมัยของกษัตริย์เปอร์เซียคืออาธาเซอร์ซิส ที่น่าสนใจก็คือเอสเธอร์เป็นพระธรรมเล่มเดียวในพระคัมภีร์ที่ไม่ได้กล่าวถึงพระเจ้า แต่กระนั้นได้มีการกล่าวถึงการทรงจัดเตรียมดูแลและการคุ้มครองของพระเจ้าไว้อย่างมากมายนะครับ เมื่อพระองค์ทรงใช้หญิงสาวชาวยิวคนหนึ่ง ให้ช่วยชีวิตเพื่อนร่วมชาติของเธอ จากการถูกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์โดยอำนาจทางกฎหมาย เรื่องราวนี้อธิบายถึงที่มาของเทศกาลปูริม ซึ่งชาวยิวรำลึกถึงการรอดพ้นจากการทำลายล้าง ฮามานได้จับฉลากเพื่อกำหนดวันที่จะทำลายล้างชาวยิว เทศกาลนี้เป็นเหมือนเครื่องเตือนใจว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้ควบคุมทุกสิ่ง คุณผู้ฟังครับ ในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ แมรี่แม็กดาวอาศัยอยู่ในโลกที่ห่างไกลจากคอกม้าอันแสนโหดร้ายของชิคาโก ถึงแม้ว่าบ้านของเธอจะอยู่ห่างออกไปแค่ราว สามสิบสอง กิโลเมตรก็ตาม แต่เธอก็รู้น้อยมากเกี่ยวกับสภาพแรงงานอันน่าสยดสยอง ที่ทำให้คนงานที่นั่นต้องนัดหยุดงานนะครับ เมื่อเธอทราบถึงความยากลำบากที่พวกเขาและครอบครัวต้องเผชิญ แม็กดาวก็ย้ายมาอาศัยอยู่กับพวกเขาและเรียกร้องให้มีการปรับปรุงสภาพความเป็นอยู่ให้ดียิ่งขึ้น เธอให้ในสิ่งที่พวกเขาต้องการ รวมถึงสอนเด็กๆในโรงเรียนที่ตั้งอยู่หลังร้านเล็กๆ คุณผู้ฟังครับ การยืนหยัดเพื่อให้ผู้อื่นมีสภาพความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น แม้จะไม่ได้สร้างผลกระทบโดยตรง ก็เป็นสิ่งที่พระนางเอสเธอร์ทำเช่นเดียวกันนะครับ เอสเธอร์เป็นราชินีแห่งเปอร์เซีย และมีสิทธิพิเศษแตกต่างจากชนอิสราเอล ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมชาติที่ถูกเนรเทศไปอยู่ที่เปอร์เซียนะครับ แต่เอสเธอร์ได้ให้ความสำคัญกับคนอิสราเอลในเปอร์เซียและยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อพวกเขาโดยกล่าวว่า ฉันจะเข้าเฝ้าพระราชาแม้ว่าเป็นการฝ่าฝืนกฎหมาย ถ้าฉันพินาศ ฉันก็พินาศ คุณผู้ฟังครับ เธอสามารถอยู่เงียบๆก็ได้ เพราะพระราชาผู้เป็นพระสวามีนั้นไม่รู้ว่าเธอเป็นชาวยิว แต่เธอเลือกที่จะไม่เพิกเฉยต่อคำร้องขอความช่วยเหลือจากญาติของเธอ เธอทำการด้วยความกล้าหาญเพื่อเปิดเผยแผนการอันชั่วร้ายที่จะทำลายล้างชาวยิว คุณผู้ฟังครับเราอาจจะไม่สามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่เช่นเดียวกับแมรี่แมคดาวหรือพระนางเอสเธอร์ได้ แต่ขอให้เราเลือกที่จะมองเห็นความเดือดร้อนของผู้อื่นและใช้สิ่งที่พระเจ้าประทานมาให้เพื่อช่วยเหลือพวกเขาเหล่านั้น และสำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านลองใช้เวลาคิด และใคร่ครวญดูว่า คุณได้ใช้สิ่งที่มีอยู่เพื่อช่วยเหลือผู้อื่นอย่างไรบ้าง และ คุณสามารถช่วยเหลือผู้ที่อาจไม่ได้อาศัยอยู่ใกล้คุณ ได้อย่างไรบ้าง และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่องค์พระบิดาเจ้าพระองค์เจ้าข้า ขอทรงโปรดประทานสติปัญญาและความกล้าหาญให้แก่ข้าพระองค์ เพื่อจะรับใช้ผู้ที่กำลังต้องการความช่วยเหลือ และกำลังประสบความทุกข์ยากลำบาก จึงอธิษฐานทูลขอพึ่งพาในพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการติดต่อมายังสำนักงานของเราผ่านช่องทางดังต่อไปนี้ จะเป็นจดหมายหรือไปรษณียบัตรนะครับจากหน้าซองส่งถึงพันธกิจมานาประจำวัน ตู้ปนสามสิบห้าปนฝหัวหมากกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และสามารถสอบถามพูดคุยเพิ่มเติมผ่านทางโทรศัพท์ได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก เจ็ด และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับหมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่ในโอกาสครั้งต่อไปขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
หนึ่งชีวิต ที่พระเจ้าให้มา เราคงไม่รู้ว่า มีเวลาที่เหลือเท่าไหร วันนี้ ทั้งร่างกายจิตใจ ฉันมอบทั้งหมดไว้ ให้กับ พระองค์ แบกกางเขน มันไม่เคยง่ายได้ มันคืองานยิ่งใหญ่ ที่พระองค์มอบไว้ให้เรา พรุ่งนี้ ร้อนหรือจะเหน็บหนาว ทุกเรื่องราวยังมีพระองค์อยู่ข้างกาย บากบั่นทำด้วยใจสุดแรงกำลังเพราะความรักนำฉันให้ก้าวต่อ ลืมที่เคยท้อลืมที่ผ่านพ้นโน้มตัวก้าวออกไป จะรับใช้ด้วยใจทำตามพระองค์ใช้ชีวิตประกาศความรักยิ่งใหญ่เรากำลังวิ่งแข่งไปสู่เส้นชัยเพื่อจะรับรางวัลของเรา แบกกางเขน มันไม่เคยง่ายได้ มันคืองานยิ่งใหญ่ ที่พระองค์มอบไว้ให้เรา พรุ่งนี้ ร้อนหรือจะเหน็บหนาวทุกเรื่องราวยังมีพระองค์อยู่ข้างกาย บากบั่นทำด้วยใจสุดแรงกำลังเพราะความรักนำฉันให้ก้าวต่อ ลืมที่เคยท้อลืมที่ผ่านพ้นโน้มตัวก้าวออกไป จะรับใช้ด้วยใจทำตามพระองค์ใช้ชีวิตประกาศความรักยิ่งใหญ่ เรากำลังวิ่งแข่งไปสู่เส้นชัยเพื่อจะรับรางวัลของเรา บากบั่นทำด้วยใจสุดแรงกำลังเพราะความรักนำฉันให้ก้าวต่อ ลืมที่เคยท้อลืมที่ผ่านพ้นโน้มตัวก้าวออกไป จะรับใช้ด้วยใจทำตามพระองค์ใช้ชีวิตประกาศความรักยิ่งใหญ่เรากำลังวิ่งแข่งไปสู่เส้นชัยเพื่อจะรับรางวัลของเรา เรากำลังวิ่งแข่งไปสู่เส้นชัยเพื่อจะรับรางวัลของเรา